นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์มาเจออยู่ข้างเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึง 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 ตกตะลึงไอ้ผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้ว เลยแต่บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นน้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาเป็นสัญญาเจอบ่เห็น ขอเห็น ตามไป ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นอาย สบตาคนอื่นเขาดูบ่เห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่สาวคนสายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงชังก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จงมายังเสน้องก็แค่รอหากบ่เห็นทักมาพออายมา ไปน้อง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงเด้งดึง เด้งดึง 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 ตกตะลึงไอ้มีผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้ว เลยแต่เขาให้รอเศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็น น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาเป็นสัญญานัดเจอบ่เห็น บ่เห็น
มาสิเด็กๆสองคนน่ะไม่อยากขึ้นคลิปเหรอ
ไป นั่งหันละ นั่งหันละ โอเคแล้ว อร่อย อ้าว ปิดไฟให้ยัง ปิดไฟให้ยังปิดไฟให้ยัง
ปิดไฟเต้น
มันมืด
ไม่ได้เอาไฟ ถ้าไฟมืดห้อยสวยเลยนะ มืดไหมครับในภาพมืดไหม ไม่มืดโอ
ไม่มื้ ด ไม่มืดไม่มืด สวยเลยแหละ สวยเลยแหละ เราจะมาแต่ซุ้มนี่หรอก <laughs> จะมาแต่ซุ้มนี่หรอก <laughs> จะได้กินนี่ปิ้งเห็ดนี่
มาล่ามาล่า
มาล่าให้ทอมมี่กินหน่อย ให้ทอมมี่กินหน่อย เอ๊ ทอมมี่กายกระดานทอมมี่กายกระดาน เก่งขับบาร์บีคิวมากับทอมมี่กายมา
เบคอนมันน่ากิน
อะไรก็
มาล่ามาล่า
มาล่า ให้ทอมมี่ดูทอมมี่อยากกิน กายกับทอมมี่กายกระเดิน Mooi allemaal, kijk maar, feestje. Auto nieuws.
เออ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 ปวน <laughs> เอาที่ละกับยาย
ก็สำหรับ ก็ทุกคนก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีที่สุด
แมน
สำหรับทุกคนนะขอให้รักษาสุขภาพ แล้วก็จิตใจให้เบิกบาน
เออ
ให้ มีความสุข ทั้งอันนี้ทั้งร่างกายและจิตใจ
เออ
ให้ ให้ประสบผลสำเร็จทุกอย่างให้เท่าที่คาดฝันหวังไว้ ก็ขอให้มีความสุขทั้งปีเก่าปีใหม่ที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 ่ผ่านไปปีใหม่ก็ให้มีความสุข มั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองไปทุกผู้ทุกคนนะ
สาธุ
นะอวยพรนะครับ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ ใน การส่งท้ายปีเก่าปีนี้นะครับ
ได้เออดีแหละล่ะพี่
ครับโอ้เอาคือนักร้องในเว้ย ครับขออวยพรนะครับให้ ญาติพี่น้องทุกคนทั้งขู่ทั้งไก่ทั้งแม่ดองนะแม่ดองทั้งพระนางนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอ ให้มีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยรวยทุกผู้ทุกคนผู้ใดสอบ ติดสอบไม่เด้อสอบให้ติดให้ได้เป็นรับราชการเร็วๆทุกผู้ทุกคนนะครับ
เออ
ผู้สามารถค้าขายก็ให้ ร่ำรวยร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ผู้สิทำงาน
ตลอดปีที่จะถึงนะครับสองห้าหกแปดสองพันยี่สิบห้านี่เอาให้ ปังๆเลยครับ
สาธุ เออแค่นี้บอกว่าซะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะเด้
สวัสดีค่ะ
อ พ่อแม่พี่น้องไปแล้วแม่นบ่คะเหลือยังคะ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องไปเมิดเลยยัง ทบทวนได้นี่ทบทวน เพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าบางคนอาจสิบ่เข้าใจเป็นหยังจะเกิดเกิดคำว่าตุ้มโฮม แม่นบ่
พี่น้องตุ่มโฮม
เฮาสิใส่คำว่าตุ้มโฮมอีหยังคะ ฮะตุ้มโฮมอะไรคะใครตอบได้ เห็นว่าค่ะน่ะ ถ้าเฮาสิใส่งานของเฮาก็คือซื้องานเฮาก็คือตุ้มโฮมตระกูลปี
ตุ้มโฮมพี่น้องเออ
ตุ้มโฮมตระกูลปีนี่มันเกิดขึ้นมาจากหยังสิว่าพี่น้องฟังลูกหลานบางคนอาจบ่ทันรู้เพราะว่ามันเกิดมันเกิดมาโดนแห้งแล้วเนาะแม่นบ่คะ มันเกิดขึ้นจากว่าโศกไส้เป็นคนขีดคนแรก โศกไส้มาบ่บ่นี่ โชคชัยติดงาน
หมอหมอ หมอลำรับเสื้อครับ
อ่าที่นี่ที่นี่โชคโชคชัยก็มาปรึกษากะทะกะว่าเอาเพลงมาจังไดตระกูลเฮามันจังคอยสิ คือเก่า พี่น้องฮู้คำว่าคือเก่าบ่ คือเก่านี่คำว่าพ่อมหามันนี่ถ้าไปมองใดนี่หูเมิดเลยเกี่ยวนี่ ท่านผู้ใดเป็นลูกหลานของมหามันจงภูมิใจเถิดจะบอกให้ นะคะเพราะว่าคำว่ามหามันนี่ อันนี้เป็นพัฒนากรไปอยู่วังหินเขาก็บอกว่าโอ้เอาเอาเอาพอเนี่ยไปขาย ก็บอกว่าหนูนี่ล่ะลูกสาวหลามหามัน
ไปหัวคือสร้างสีได้หัวสีได้หัวสีไปตามจอจอพระเจ้าสิว่านั้นได้อายมีใจใจเรือความกันนั่นละก็หาไอ้ความเบิดบ่ยังเลยว่าสร้างมันได้ดีใจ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 ดีแน่นอนไม่ไปละก่อนนอน รักกันชั่วชีวารักกันชั่วชีวาสู่ศาสนาน้องมาเกิดใหม่จะไม่รักใคร
แต่ผู้ใดบ่มีเงินหน่อยตีบก็ไปเอารางวัลเบอร์สามสิบห้าน่ะมาก่อน เหมาเหมาเลยก็ได้เอา เบอร์เบอร์ เหมาห้าร้อยเอาบอ เหมาห้าร้อย เอออันนั้นน่ะนับ แบ่งเศร้าหลายอยู่ มาติดก่อนนี่โอ้ยฟ้าไว้นับเงินเนี่ยฟ้าฟ้าไว้นับไปเจ้าหุ่น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟ้าว
สาวสำน้อย แดดแดดเฝ้าคอยยังมองเนื้อดินไหล ใจนี้พี่กลัวจะไม่ อุ่นไม่ได้ขอบคุณแฟนแฟนแสน รักกันชั่วชีวาสืบต่อนาน้องมาเกิดจะไม่รักใครที่ไหนเลยจะไม่รักใครที่ไหน
ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยครับผม นะครับ